สดีครั
สวัสดีคร
บ
สวัสดีครั
บ
บ พี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ตอนนี้ทีมงานศิลปินผู้ไทยได้เวลา
ค่ะ
เลิกงามยามดี
เลิกงานย่ำดีหลังจากห้างหายพี่น้องทางไรสด อยู่บ้านพักไปโดนเติบ
โดนเติบ แม่น
ว่าว่าเจ้าหน้าก็ว่าเตรียมวงสิออก
อ่า
บัดออกไปแล้ว เขาก็ตัวไว้ให้เรียนซ้ำ
เขาให้ฉายาแม่สิ
ให้ฉายาว่าไงพ่อ
ให้ฉายามา อ่าหมอลำสายธุดงค์วีระพงษ์วงศิลป์ปนาวาพอกะนั่งหัวอยู่ <laughs> บ่ธุดงค์จะไหนล่ะตั้งหันเรียบร้อยแล้วปุ๊บหอดย่ำสีเด่นแล้ว คำสั่งยกเลิกปนาวา
เอ
อ่า
อด่วนขักด่วนเนี่ย
มาได้ ไปหอดกลางทางแล้ว ยกเลิกปะนะแต่ต่อไปนอนทางไหนนี่พวกกลับบ้านเลย
เออไปเรื่อยๆ
ไปหานอนเรื่อยๆนอนน้ำมาบ้านเจ้าบ้าไป
แม่นครับพี่น้องครับวันนี้ก็เลิกงามย่ำดีแล้วพี่น้อง ได้เวลาเนี่ยมาแรงกินข้าวแรงพร้อมเมืองไรสวนพร้อมฟังหมอลำไปพร้อม
ครับผม
แมน
จากทีมงานศิลปินภูไทยนำทีมงานโดยคุณพ่อวีวีระวงศ์วงศิลป์หัวหน้ามาก
ครับ
วงศิลป์ก็แล้วกันค่ะ
แมน
ครับ
มื่อนี้สิมีมีมีแนวดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพราะว่าจะเป็นงานโชว์
ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
โชว์พิเศษไม่แปลกหูแปลกตาขึ้นไปอีก
แมน ครับ
เห็นมันนี่คือเอ้าคือว่าคือไม่ใช่ไงคือเก่ามันว่ามีคนงาน
อ่า
อันนี้พอกับลูกเฮ็ดซอยกันเนี่ยนี่ลอกจองแรกแจ้งนี่
บ่ได้พ่อโดนก็จังพี่ขึ้นสนอก
เนื้อ
เออเออ
เป็น ซี พี พี ขึ้น
มันเป็นกินหัวอาหารหมูน้อยเบิดหลายปานใดหมูหึงนี่
บ่พี่แหละลูกเอ้ย
บ่
เครื่องต่อเครื่องแล้วตั้งแต่
เครื่องต้นเครื่อง เพิ่นยังมีบ่แม่นสิมีแต่พอกับลูกซ้ำนี่เด้พระเอกนางเอกคนใหม่ก็มี
ครับ
ครับ
หามาให้พี่ให้น้องฟังว่าเออผู้นี้งามบ่ผู้นี้เสียงดีบ่
อืม
นางเอกไหมก็มี
แม่นค่ะให้พี่น้องมาตัดสินใจกันว่าเออผู้นี้เสียงมวลตลอดพ่อผู้นี้เสียงไข่แน่ตลอดพ่อ
ครับ
อืม
ผู้นี้จะปรับปรุงไหนให้พี่น้องเป็นผู้ตัดสินใจกันว่า
แมน
ศิลปินสิโด่งสิดังเป็นสิดีไปได้ก็ย้อนขึ้นอยู่น้ำพี่น้ำน้องค่ะพี่น้องครับมื้อนี้
ครับ แมน
เอาเขามาแล้วกับคนไลค์กดแชร์ใส่กันค่ะพี่น้องตอนนี้ผู้ชมสามร้อยกว่าคนเ
ครับ
ผ่าน
ขามา
ผม
ไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่ะ กดไลค์กดแชร์เข้ามาก่อนค่ะพี่น้องค่ะที่เพจศิลปินภูไทยค่ะให้ท่านซื้อบัตรถารอเบิงบัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทมานี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ครับผม
ขออยากซื้อขออยากซื้อมองไหนบ้านี่
ฮะ
ขออยากซื้อขออยากเขาเบิ้ง
คลิกเข้าไปหน้าเพจ
ครับ
คลิกเข้าไปหน้าเพจศิลปินภูไทยพี่น้อง
ครับผม
เขาปักมุดไปถาแล้วอยู่หน้าเพจตอนนี้
ครับ
เร็วๆคันคันซื้อแล้วเนี่ย เบิ้งเบิ้งเมื่อไรแค่นี้ตีหรือเบิ้งแบบใดใด
ครับอ่า อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่เฮาอ่าเฮ็ดมาตั้งแต่วันที่สิบครับ
แม่นค่ะ
กับวันที่สิบสองแต่ว่าวันที่สิบสองนี่เฮาไปล่ำแล้วมันถูกยกเลิกครับอ่าเฮาก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่สิบเจ็ดแทนนะครับผมพี่น้องที่ซื้อบัตรวันที่สิบแล้วสามารถเบิ่งเบิ่งได้ภายในมือนี้นํนะ
เออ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 
แม่นค่ะเอ้า
ครับ
โอ้
เก้าสิบเก้าบาทมาได้สองมือสามมือหมดตัวนี้
ไอ้ ภายในสองมือมาเนาะพ่อขึ้นพ่อวันที่สิบสองมา
แม่นครับ
ลำวันลำวันที่สิบเรียบร้อยอยู่หอยเมฆมันมาละ
ครับผม
ทางเจ้าภาพก็ว่ามาเลยมาเลยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เอาคอเป็นประกันพนารา
เพิ่นว่าคันบ่ได้เรียนเพิ่นสิให้ทับหำเพิ่นว่า
เออ
เอากระทั่ง กระทั่งเจ้าภาพวางสิแหมทั้งเจ้าภาพผู้จ้างไปมันบอกว่าเอาคอเป็นประกันเลยเพราะวีเล่นล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
ตัวกระบอกกับแฟนเพลงว่าขันบ่ได้เล่นเพราะวีให้ทับหำเลยก็เลยวางสิ ให้มันแตกสินสักไงหำนี่แตกอี
แต่ตายตายทั้งหมดพุ่นเหรอพ่อเอ้ยยังไม่ได้ตายฟรีตอนนี้ เอาเนี่ยเอาน้อยมาได้เด้พี่น้องการแสดงแต่ละมือแต่ละหน้างานมันนี่ต้อง
แมน
ครับ
ระมัดระวังซอยกันให้ดี
ไปฮอดบ้านเจ้าภาพแล้ว
ค่ะ
รอแต่สิตั้งเวทีบ้านนี้ว่าให้เล่นฮอดเที่ยงคืนเอ้าเขาเล่นเที่ยงคืนแฟนเพลงกระดาตัวมาฮอดห้าทุ่มซื้อบัตรเข้ามาแล้วแล้วโอ้ยซ้ำนี่ตีมันบ่ได้สอดแจ้งเขาก็เลยบ่อยากเล่น
เออ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้กับรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ
ครับผม
นะครับที่เฮาบ่ได้เล่นสาเหตุแบบนี้ล่ะ
ครับ
นะครับ
นางเอกซันนี่มาไหมคะ บอ
เอาสั้นนี่ใส่มา
เอาสันนี่พูดเด้
โอ้อันผมมามือเดียวนะตี
เออสวัสดีจ้ะพ่อวีสวัสดีพี่มาสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีคร
อ่าแอดมินัสุบุทุกคนค่ะทางบ้านค่ะ
บผม
ครับ
พี่น้องค่ะเมื่อนี้ ถ้าว่าหางเคียงปัญหามาไหมนี่คือกันแห้งค่ะ
พระเอก
เป็นยังครับ
พระเอกไม่สองคนเด้อพระเอกไม่สองคน
พระเอกไม่สองคนกับมาไหมเห็นบ่
ครับ มาใหม่มาสมัครมือนี้
ครับ
มาสมัครมือนี้ขึ้นมือนี้
เลย มาวางคำมันผู้หนึ่ง
ที่
ครับ
แต่ว่าอันพระเอกไม่กับนางเอกไม่รู้มาสอนไปได้พ่อ
อ่า
รู้สอนหางเคียงแล้วนี่
เป็นยังครับ
หางเคียง
อีสูตรกับผัวมันเต้นคู่กันดีดี
ปาดออกงาน เขาควักอยู่สูงสูงหมุนเขาควักลงมาเอาเงิน
หมานเงินหมาน
ที่
หมานหมาน
เงินหมานครับ
ว่ามันควักลงมาตีมันแต่ดอก
<laughs>
กำลังดังค่ะในโลกโซเชียลตอนนี้น้องสูตรผู้ใดน้อยกระเทยร้อยเอ็ดผู้ขาวขาวปันปัดสำสันสำลี
แมน ครับน้องสูตร
โอ้
เออ
ที่ตวนพอวี่ค่ะถือยกเลิกงานแมนค่ะพี่แม่ค่ะแม่ก็มาจ้างเพิ่นไปเล่นในเปียงแม่เพราะเพิ่นได้ยกเลิกในเปียงนี่การรอสถานการณ์บ้านเมืองมันดีขึ้นก็สิร่ำคือเก่าแหละพี่น้อง
ครับ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยถามเนี่ย
ค่ะบ่ต้องห่วง
เป็นยังครับ
ถามอย่างเฮ้อ
อันหมูเจ้าไล่สดแล้วบ่นี่
ไล่แล้วครับ
ไล่แล้ว
บ่
เออไปหยัง
โอ้ยข่อยว่ามันหมูเจ้าซ้อมที่สนอก
หยุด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  ไม่หยังนั่น
เกือบสิไปเปลี่ยนใส่เกือบงามๆมาคือเขาตัวเนาะ
เอา
เอาก็คือว่าใส่ยางจะยางไป
มันเกือบชีพมันใส่บ่ได้มันบ่สมเวทีเขา
โอ้
เอาผสมยังไงนี่ยังใส่จุดของนอกโลกคนนี้นี่
โอ้ยอุ้ยมาคืองูเหลี่ยมอิ่มหมาแต่เย่เจ้าไหม
เสียดายบอกบอกมึงผู้ใดนี่
จังหวานี่แล้ว
จักสิให้ว่าจังไหน
เฮ้อ
คันว่าไอ้ขอดกับแมน
พระเอกตัวพระเอก
เออว่าพระเอกขอดกับแมนว่าอีขอดกับแมน
หมอลำตี
พระเอก เออหมอลำนี่
หมอลำ
เอาป้องนี่ก็ไม่พี่บ้าตีท่านดี
แหละ
อุ้ยตายห่า
มีหลายอยู่เด้
ว่ามันมี
โอ้ยเขาก็เอาหมอลำละเฮ็ดเอาเอาพี่บ้าละเฮ็ดหมอลำเดี๋ยวนี้
มีหลายอยู่
ที่
อืม
โอ้ยข่อยมากข่อยก็บ่ได้วัดดีเจ้าวัดดีใหญ่วัดดีโอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยเนาะ
วัดดีได้หลาย
แต่ปิ้งเกียบเราคือที่แซ่บนั่นน่ะเนาะ
ข่อยไปใส่เกือบไม่ก้อนข่อยนอนคืดอยู่ในห้องที่แรกเขาว่ามันมูเจ้าซ้อมเบ้ากันที่สนอ
โอ
นี่
ก็ว่าขั้นว่าซ้อมคือสิพากันแต่งตัวงามแท้สนอกว่า
้ย
ก็แลนแลนมาเลย
ปั๊บ
ก็เรียนมาเลยแหละ
ตลกพวกนี้ผู้ดีผู้งามตลอดเนาะ
โอ้ย
รอตัว
เบิดวงมีข่อยผู้เดียวนี่ละเราก็มู
ที่
บ้านอยู่ไสกว่าละ
บ่มีผู้ใดสู่ข่อยดอกในวงเบื้องหัวหน้ารถเฮ็ดเสกเลขอยู่มันสิรอซ้ำข่อย
กูว่ามันสิมิตรพยหลอดหน้าแหล่ผู้เดียวสะดอก
เออ
ยังเหลือผู้ดีอยู่ตัวนี้เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์จากการเห็นหอดพันเดี๋ยวสิลองเอาพอ
ครับผม
ครับ
หนูลืมตัวหนูไม่ได้มาผู้เดียวดิ